วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ เป็นประเด็นที่ว่าด้วยจุดตัดระหว่างความเชื่อ ความศรัทธา การตลาด และอำนาจในสังคมไทยยุคปัจจุบันครับ คือในสังคมไทยตอนนี้นะครับมันมีปรากฏการณ์อย่างหนึ่งเกิดขึ้น ที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างความเลื่อมใสทางจิตวิญญาณ กับการลงทุนที่หวังผลตอบแทนสูงๆเนี่ยมันเริ่มจะเบลอๆเข้าหากันแล้วครับ เห็นตัวเลขนี้แล้วตกใจไหมครับ บวก 1,508%นี่คือราคาของเหรียญหลวงปู่ศิลาแค่รุ่นเดียวนะครับ ที่พุ่งขึ้นขนาดนี้ ในเวลาไม่ถึงอาทิตย์เดียวเอง แล้วคำถามก็คือ พระเกจิอาจารย์ที่ผู้คนเคารพนับถือจากกาฬสินธุ์เนี่ยกลายมาเป็นปรากฏการณ์ระดับประเทศแบบนี้ได้ยังไง เบื้องลึกเบื้องหลังความศรัทธามันมีกลไกอะไรทำงานอยู่ เรามาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมกันครับ คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องปาฏิหาริย์อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือระบบที่ถูกวางมาอย่างดีเลย ที่เขาเรียกกันว่าศรัทธา marketing หรือ faith marketing นี่แหละครับ ซึ่งมันใหญ่มากจนกลายเป็นเศรษฐกิจสายมูเลยทีเดียว ทีนี้พอเราพูดถึงระบบนิเวศเนี่ยมันก็จะเห็นภาพชัดขึ้นครับ คือมันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 4 ส่วนที่ทำงานประสานกันเป๊ะๆเลย เริ่มจากตัว Product ก็คือวัตถุมงคลต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็เอา Story หรือเรื่องเล่าปาฏิหาริย์เนี่ยมาเสริมให้ขลังขึ้น จากนั้นก็กระจายผ่านช่องทางอย่างโซเชียลมีเดียให้มันไวรัล แล้วตบท้ายด้วยการมี Endorser หรือคนดังๆ นักการเมืองมาช่วยการันตีอีกที โอ้โห ครบสูตรเลยครับ และจุดที่ทำให้ปรากฏการณ์นี้มันพีคขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือการเชื่อมโยงกับกองทัพนี่แหละครับ ตอนที่นายทหารระดับสูงอย่างพลโทบุญสินพาดกลางเนี่ยนำวัตถุมงคลของหลวงปู่ไปแจกให้ทหารที่ชายแดน คือมันไม่ใช่แค่การสร้างขวัญกำลังใจธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความชอบธรรม เชื่อมศรัทธาเข้ากับความมั่นคงของชาติไปเลย เอาละครับ ทีนี้ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ของหลวงปู่ศิลาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันเป็นภาพสะท้อนของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้น ก็คือพลังของพระเกจิในยุคใหม่นี้เอง คือถ้าเรามองภาพใหญ่นะครับ จะเห็นว่าอำนาจความศรัทธาทางศาสนาเนี่ยมันกำลังเคลื่อนตัว จากเดิมที่เคยกระจุกตัวอยู่กับวัดใหญ่ ๆ ในกรุงเทพ ตอนนี้มันกระจายออกไปสู่พระเกจิอาจารย์ที่มีบารมีในต่างจังหวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานครับ และทำไมถึงต้องเป็นตอนนี้คำตอบก็คือ ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองเรามันมีความไม่แน่นอนสูง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่ผันผวน การเมืองที่ดูไม่มั่นคงเนี่ย ผู้คนก็โหยหาที่พึ่งทางใจกันใช่ไหมครับ พระเกจิอาจารย์ท่านก็เลยเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดีทำหน้าที่เหมือนเป็นนกลไกเยียวยาทางจิตสังคม ที่คอยมอบความหวัง มอบหลักยึดให้กับผู้คนในยามที่รู้สึกเคว้งคว้างครับ พอพลังของศาสนามันมีผลต่อสังคมขนาดนี้ แน่นอนว่าโลกของการเมืองก็ต้องหันมามองครับ และนี่ก็คือจุดที่ตัวละครสำคัญอีกคนหนึ่งก้าวเข้ามา นั่นก็คือนักการเมืองที่วางบทบาทเป็นผู้พิทักษ์ศาสนานั่นเอง นักการเมืองท่านนี้นะครับคือดร.นิยม เวชกามา ซึ่งมีความพิเศษมากๆ คือท่านเป็นเหมือนคนสองโลกจริง ๆ มีความรู้ลึกซึ้งทั้งทางธรรมแล้วก็ทางโลกด้วย พูดง่ายๆก็คือท่านมีความสามารถในการแปลภาษาพระให้เป็นภาษากฎหมาย แล้วก็แปลภาษากฎหมายให้พระเข้าใจได้ เป็นสะพานเชื่อมสองโลกนี้เข้าด้วยกันเลยครับ และด้วยความเชี่ยวชาญที่ไม่เหมือนใครนี่แหละครับ ก็เลยทำให้ท่านได้รับฉายาว่า ดาวสภาสายพระ เพราะบทบาทที่โดดเด่นในการปกป้องคณะสงฆ์ในสภาครับ บทบาทของท่านเนี่ยมาโดดเด่นมากๆเลยในช่วงที่มีประเด็นเรื่องคดีเงินทอนวัด ตอนนั้นท่านก็ออกมาเคลื่อนไหว เหมือนกับว่าเอาความรู้ทางกฎหมายไปติดอาวุธทางปัญญาให้กับพระสงฆ์เพื่อให้ท่านสามารถปกป้องตัวเองจากสิ่งที่ถูกมองว่าเป็นการใช้อำนาจรัฐที่อาจจะเกินขอบเขตไป แล้วทีเนี้ยสองขั้วอำนาจที่ทรงพลังมากๆ ทั้งพระเกจิกับนักการเมือง ทั้งสองท่านมาบรรจบกันได้ยังไง เรามาดูกันต่อครับ จุดเชื่อมต่อที่สำคัญมากๆเลยก็คือเหตุการณ์ในช่วงปลายปี 2567 ครับ ตอนที่ดร.นิยมไปเข้าพบหลวงปู่ศิลาที่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งการพบกันครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การไปกราบพระธรรมดานะครับ แต่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูงมาก มันเหมือนการประกาศการยอมรับสถานะของหลวงปู่ในระดับชาติ แล้วก็ทำให้หลวงปู่กลายเป็นเหมือนพื้นที่กลางทางการเมือง ที่ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองจากพรรคไหนก็อยากจะเข้าไปเชื่อมโยงด้วย ความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยในทางสังคมวิทยาเขาเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนทุนทางสัญลักษณ์ครับ คือมันเป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน ฝั่งนักการเมืองก็ให้ความคุ้มครองทางกฎหมายและการเมือง ส่วนฝั่งพระเกจิก็มอบฐานผู้ศรัทธานับแสนนับล้านคนเป็นการตอบแทน เป็นการส่งสัญญาณว่านักการเมืองคนนี้เป็นคนดีมีศีลธรรมนะ วินวินทั้งคู่เลยครับ มาถึงตรงนี้แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพอะไรเกี่ยวกับโครงสร้างของสังคมไทยบ้าง นี่คือบทสรุปที่น่าสนใจมากครับ มีนักวิเคราะห์เขาเปรียบเทียบภาพนี้ไว้อย่างน่าสนใจมากครับ เขาบอกว่ารัฐไทยสมัยใหม่เนี่ยเหมือนมีเรือสองลำที่ลอยคู่กันอยู่ ลำแรกคือรัฐนาวา หรือก็คือรัฐบาลนี่แหละครับ ส่วนอีกลำคือพุทธนาวา หรือก็คือสถาบันศาสนา ซึ่งในยามที่บ้านเมืองเจอกับมรสุมวิกฤตทั้งเศรษฐกิจสังคมเนี่ย เรือที่ชื่อรัฐนาวาก็จำเป็นต้องอาศัยเรือพุทธนาวานี่แหละครับ มาช่วยประคับประคองให้แล่งต่อไปได้ ดังนั้นถ้ามองจากมุมของรัฐแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์ความเชื่อความศรัทธาเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องงมงายนะครับ แต่มันทำหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือเป็นเหมือนวาล์วระบายความดันทางสังคม คอยปลดปล่อยความเครียด ความกังวลของคน ซึ่งก็ช่วยรักษาเสถียรภาพของสังคมโดยรวมเอาไว้ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ท้าทายมากๆสำหรับสังคมไทยนะครับว่าท่ามกลางพลังแห่งศรัทธาที่มาแรงขนาดนี้ เราจะสร้างสมดุลระหว่างศรัทธากับเหตุผลได้ยังไง เพื่อให้พลังนี้มันนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่เป็นแค่กระแสที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หรือเป็นแค่เครื่องมือระบายความกดดันที่รอวันระเบิดออกมา เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ